เดี๋ยวจะพาทุกคนมาตำส้มตำค่ะทุกคน <coughs> ตำส้มตำค่ะ ปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ อันนี้ปูนาค่ะ ใส่ปูดองลงไปเลย แล้วก็ใส่ผงนัวค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็ใส่มะนาวค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มีแค่นี้ค่ะทุกคน เราก็ใส่มะละกอลงไปเลย มื้อนี้กินคนเดียวค่ะ บ่ต้องตำหลาย <laughs> แค่นี้ค่ะ ชิมเลยค่ะ อื้อหือ เผ็ดมาก เอา นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ว้า แซ่บๆเลยค่ะทุกคน นี่ ไผบอกให้ง่วงนอนตำเผ็ดๆเลย ว้าว นี่ หน้าตาส้มตำของเรา นี่ แดงปี๊ด <laughs> นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แดงไฟนำค่ะ ค่ะ กินส้มตำนำกันค่ะ